บะ X Series ค่ะ คุณพี่ขาเข้ามาใหม่แบบสดๆร้อนๆเลยนะคะ เลขไมล์แค่ หนึ่งหมื่นหกพัน เท่านั้นนะคะ คันนี้เป็นปี ยี่สิบสองจดยี่สิบสาม นะคะ เกียร์ธรรมดานะคะโอ้ยสวยมากคุณพี่ ราคาคันนี้ตั้งขายอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ขอรายได้สัก สองหมื่น คุณพี่มาจัดได้เลยนะคะ รายละเอียดเส้นสายตัวรถจะเป็นยังไงนะคะ ไปดูได้ในคลิปเต็มได้เลย
Cut it, paste it, break it, fix it, trash it, change it, melt, upgrade it, chart it, point it, zoom it, press it, snap it, work it, quick erase it, write it, cut it, paste it, save it, load it, check it, quick rewrite it, plug it, play it, burn it, rip it.
พี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้มาเจอเจอกับน้องกางเต็นท์เพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้กางเต็นท์มีรถสวยๆเข้ามาให้พี่ที่ได้ดูเลยนะ คันนี้เป็น Isuzu D'Max ตัว X Series สี่ ประตูเกียร์ธรรมดาปี สองพันยี่สิบสองจุดยี่สาม คุณพี่เลขไมล์แค่ หนึ่งหมื่นหกพัน นะ คันนี้นะคะ ราคาตั้งขายที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น โอ้โห สวยเจ็บมากเลยนะคะ คุณพี่ดีไซน์สวยด้วย ได้เป็นสีเทาแลมโบนะคะ คุณพี่ค่ะรถยังไม่มีเจ้าของเลยนะคะ เพราะเพิ่งเข้ามาคุณพี่เห็นกรอบไฟด้านหน้าไหม ไฟเป็นโปรเจคเตอร์ค่ะ มีเส้นสายไฟ Daytime Running Light นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกแล้วก็ไฟเลี้ยวคุณพี่กระจังหน้าที่เป็นลิ้นสีแดงแบบนี้โห อันนี้เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ โลโก้สีแดงตอบโจทย์คุณพี่แน่นอนนะคะ บอกรุ่นเลย X Series คุณพี่มาพร้อมกับสติกเกอร์ลายกราฟิกดีไซน์สวยๆแบบนี้เลยนะคะ โอ้โห เป๊ะมากค่ะคุณพี่ค่ะเห็นไหมคะ ได้ล้อแม็กนะคะ สีดำๆอย่างนี้นะคะ คุณพี่เดิมๆแท้ๆจาก Isuzu นะคะ ตัวน็อตอยู่ครบทุกตัวนะคะ สภาพใหม่มาก ดอกยางนี่ยังลึกชัดอยู่เลยคุณพี่เห็นไหมคะ ให้ดูในส่วนของโช้คด้านในค่ะ จุดแต้ม คิว ซี จากโรงงานยังอยู่เลยนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนโช้คมา รับประกันตัวรถไม่มีการชนหนักจมน้ำหรือกลับสีมาแน่นอนค่ะ ซุ้มล้อด้านในนะคะพ่นเคลือบกันสนิมให้เรียบร้อยแล้วค่ะคุณพี่อย่างสวยนะคะ ใครที่ตามหาอยู่ต้องรีบมาแล้วนะคุณพี่สภาพรถสวยๆใหม่น้อยๆอย่างนี้นะคะ รอการเป็นเจ้าของอยู่นะคะ คุณพี่หูกระจกปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ ที่เปิดประตูเป็นแบบ smart keyless ด้วยนะ สวยๆนะคะ คิ้วกันสาดนะคะมีได้ถึงสี่มุมนะ ตรงนี้ ให้ดูเหลี่ยมสันตัวน็อตด้านนี้คุณพี่คะยังใหม่นะคะ ไม่มีรอยขันไขหรือขยับใด ๆ ค่ะ คุณพี่ หนูให้ดูตรงทุกจุดทุกมุมเลยนะคะ นี่นะฝั่งนี้ก็เหมือนกันค่ะตัวน็อตนะเดิมๆไม่มีรอยขันไขหรือขยับนะคะ เพิ่งจะลงมาจากรถเทรลเลอร์เมื่อกี้นะกางเต็นท์รีบมารีวิวให้คุณพี่ได้ดูก่อนเลย คันนี้ได้เป็นเบาะหนังด้วยนะคะ มี sport bar ค่ะ ตกแต่งจากของเดิมๆจาก Isuzu X Series นะคะ คุณพี่ sport bar อย่างเท่สีเดียวกับตัวรถเลยค่ะ นี่ มาพร้อมกับไฟท้ายที่เป็น แอล อี ดี สวยๆแบบนี้เลยนะคะนี่แล้วก็มีสติกเกอร์ลายกราฟิกตรงนี้นะคะมาพร้อมกับกล้องถอยหลังนะคะแม็กไลเนอร์นะคะรอล้างทำความสะอาดจะได้ใหม่กริปกว่านี้แน่เลยแต่คือไม่ได้ใช้งานเลยนะคะคุณพี่เหลี่ยมสันด้านข้างประตูตรงนี้นะคะนี่ไม่มีรอยบุบหลักยิ้มนะคุณพี่นะ หนูให้ดูนะ ด้านในนะคะตรงนี้ฝั่งนี้ค่ะ นี่ตัวน็อตเดิมๆนะคะไม่มีรอยขันไขหรือขยับใดๆของพี่สภาพกริบมากนะคะผ้ายงผ้ายางมีมาให้เรียบร้อยแล้วได้เป็นเบาะหนังนะคะสีดำเย็บกับด้ายสีแดงคุณพี่และตรงนี้ก็มีที่พักแขนพร้อมที่วางแก้วน้ำให้ด้วยนะคะคันนี้เป็นปีใหม่นะก็จะมีแอร์ด้านหลังให้พร้อมที่ชาร์จแบตได้ด้านหลังตรงนี้ด้วยนะ แล้วก็มีที่แขวนถุงแกงพี่ภายในแบบ คือคันนี้ใหม่เวอร์เห็นไหมคะหลังโครงหลังคารอยอักขระเจอไม่มีเลยนะคะใหม่กริบเลยนะ นี่ถุงด้านหน้านี่ยังไม่มีรอยแกะเลยค่ะพี่เดี๋ยวกางเต็นท์พาไปดูในส่วนของเลขไมล์นะคะเลขไมล์คันนี้โคตรสวย นี่ ไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีการกรอไมล์คุณพี่เลขไมล์หนึ่งหมื่นหกร้อยเท่านั้นนะคะ เลขไมล์แค่หนึ่งหมื่นหกร้อยเท่านั้นใหม่มากค่ะได้เป็นพวงมาลัย multifunction ให้แล้วนะคะคุณพี่ขา โอ้โหภายในออปชั่นจัดเต็มแน่นอนคันนี้สวยเวอร์นะคะ ฝั่งนี้นะคะเป็นพวกควบคุมเครื่องเสียงนะคะนี่โลโก้สวยๆอย่างนี้นะมี cruise control ให้อีกต่างหากค่ะหน้าจอนะได้เป็นแบบ touch screen ค่ะคุณพี่ นี่ จอ touch screen นะ สวยๆนะคะแอร์ได้เป็นแอร์แบบอนาล็อกนะคุณพี่ปรับอุณหภูมิได้แอร์ยังใหม่กลิ่นยังใหม่อยู่เลยนะคะตัวนี้นะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะคุณพี่ค่ะ เกียร์ธรรมดาแบบหก speed นี่สภาพ ใหม่ กิ๊บเลยเหมือนได้ป้ายแดงเลยนะตรงนี้ก็จะเป็นที่วางแก้วน้ำเกะใส่ของนะคะ นี่คอนโซลด้านหน้าดีไซน์สวยเวอร์ เห็นไหมคะ โลโก้ X Series เฉียบเฉียบอย่างนี้เลย อืมดีไซน์สวยมากนะ ปึ๊บนี่เปิดให้ดูที่เก็บของตรงนี้ นะคะไฟใช้ได้ปกติเลยนะคะใหม่มาก ตึ๊บ นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นที่เก็บแว่นนะพี่เห็นไหมตรงที่บังแดดของเขาอะค่ะยังไม่ได้ใช้งานเลยนะคะไม่มีริ้วรอยการใช้งานเลยค่ะคุณพี่คันนี้ หนูคิดว่าเป็นเหมือนรถยึดอะเป็นเหมือนรถยึดเลยนะเพราะว่าเลขไมล์น้อยสภาพสวยไม่ได้ใช้งาน โอ้โหสุดยอดนะคะเดี๋ยวในส่วนตรงนี้นะคะกางเต็นท์จะพาไปชมของตัวเครื่องยนต์ X Series คันนี้ว่าจะใหม่เหมือนรอบคันไหมไปดูกันเลย ค่ะมาในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันนะคะคุณพี่ตรงนี้โซนด้านหน้านี่รถเพิ่งเข้ายังไม่ทันปรับสภาพแต่หนูให้เห็นแบบเดิมๆชัดๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ค่ะคุณพี่สภาพใหม่เวอร์นะคะจุดแต้ม คิว ซี จากโรงงานอยู่ตามตำแหน่งทุกจุดเลยนะคะรอยคราบน้ำมันคราบสนิมไม่มีเลยคันนี้กริบกริบเลยนะคุณพี่นะกระเป๋าใส่พวกของเหลวพวกนี้ยังเป็นสีขาวขุ่นอยู่เลยค่ะคุณพี่ใหม่มากเลยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นพวกระบบเบรกนะคะ ให้ดูโครงสร้างนะคะ ด้านหน้าตรงนี้นะฝากระโปรงนะคะรอยน็อตไม่มีรอยขันไขนะคะ คุณพี่นี่จุดเม็ดอาร์ตการผลิตจากโรงงานก็ยังอยู่มีโครงสร้างเดิมๆนะคะตำแหน่งตัวน็อตนะ อยู่ตรงตามตำแหน่งทุกตัวเลยนะคะ คานไม่มีเบี้ยวเห็นไหม นี่สวยกริบ นะคุณพี่หนูเอาแวะดูคานนิดนึง ไม่มีการชนหนักมาแน่นะคะ นี่เห็นไหมคะ แผ่นเพจนะคะยังใหม่ๆอยู่เลยเห็นไหมคะ ฝั่งนี้เป็นฝั่งขวามือของกางเต็นท์นะคะ คุณพี่เหลี่ยมสันตัวน็อตให้เห็นแบบชัดเจนเลยนะคะ ไม่มีรอยขันนะคะ ตรงฝากระโปรงนะคะ รอยทำสีไม่มีนะคะ คุณพี่เห็นไหมคะ อันนี้ฝากระโปรงตรงด้านหน้าค่ะ คุณพี่ซีลยางนะคะ ใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ แผงกันความร้อนด้านหน้าค่ะคุณพี่ไม่มีบิดเบี้ยวหรือฉีกขาดเลยนะคะ เห็นไหมดูแบบเต็มๆดิโคตรหล่ออ่ะพี่ค่ะถ้าเห็นคลิปหนูนะ เห็นไวก่อนใครนะคุณพี่รีบเข้ามาสอบถามเข้ามาจับเข้ามาจองกันได้เลยนะคะ รถคันนี้นะคะอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่สาขาที่หนึ่งซอยเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพค่ะคุณพี่หรือว่าถ้าสนใจนะคะอยากคุยแบบไวๆเรียวๆเลยโทรมาได้ที่ ศูนย์ หก สี่ ห้า ห้า สี่ หก สี่ หก เก้า โทรก็ได้แอดไลน์ก็ได้นะคะสำหรับพี่ๆที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะหรือชอบรถคันนี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะกางเต็นท์จะได้มีกำลังใจในการลงคลิปรถใหม่ๆให้คุณพี่ได้ชมในทุกๆวันเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะกางเต็นท์ก็ขอตัวลาไปก่อนและเจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย